โกนวันพระเมื่อแต่งงานใหม่ๆให้ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนกราบไหว้สัมมาคารวะพ่อปู่แม่ย่าพ่อผัวแม่ผัว หักดอกไม้มาบูชาก้อนเสาขีไฟหัวบันไดบ้านประตู หลังจากนั้นก็นอนต่ำกว่าผัว ในวันพระให้ประพฤติอย่างนั้น คนโบราณภาคอีสานตั้งแต่เมืองหลวงพระบางลงมา ย่ามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อนจนบ่เหลือแต่ก้างนางหลาจังคอยกินพอเด้อว่าซั่น โอ้ยคือสิกระดอกกระเดียเด้อ เหลือแต่ก้างมันก็สิโพดไปดอกไว้เนาะ มันเป็นแต่ให้กินก่อนเด้อแนวนี้ จริงๆท่านพูดให้กำลังใจ ไผจะไปกินเบิดป๋าเมียเจ้าของแห้งสิจงมาให้แต่แนวดีๆเด้อเว้ย เจ้าของก็สิหาใบก้างออกให้สั่น คันมันเมียดีปานนั้นก็สิใบก้างออกเอาแต่ตอนไว้ให้เจ้ากินวันนี้เด้อเพิ่นน่ะ ท่านพยายามให้จิตใจของเราในวันพระวันเจ้า ให้มันนุ่มนวลละมุนละไม เป็นจิตใจของพระจะได้เป็นแม่พระ วิญญาณดีๆในวันศีลวันพระท้าวจตุโลกบาลเข้ามาตรวจโรคในราชวัตรราชโสตจตุโลกโสต วิญญาณดีๆก็เลือกแม่ดีๆเพราะฉะนั้นลูกเต้าเนี่ยมันจะมีอิทธิพลจากแม่มาก พระนเรศวรมหาราชเก่งกาจฉกรรจ์แค่ไหน สายเลือดของพระนางศรีสุริโยไทย มาจากเมืองพม่าไม่กลับถึงกรุงศรีอยุธยาเลยหลั่งน้ำลงดินประกาศอิสรภาพ ที่เมืองแคลง ไม่ขอขึ้นกับพม่าข้าศึกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเมืองสยาม หลังจากนั้นก็ได้ช้าง ชาวบ้านเขาจับเลี้ยงไว้เอาคืน ไปดักกองทัพพระมหาอุปราชารบกันหนองสาหร่ายตัวต่อตัวประจันบานกัน ตัดคอขาดกระเด็นกระดอนชนะไปเลย เป็นมหาราชซึ่งไม่เคยแพ้ใครทุกสนามรบเพราะสายเลือดของแม่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเมธาวินีศีลวตีสัสสุเทวาปฏิปตายัสสาเตชยโตโปโซ สุโรโหติทิสัมปติเอทิสาสุภริยาปุตโตรัชชัมปิอนุสาสติ หญิงใดมีศีล หญิงใดมีศรัทธา หญิงใดมีปัญญา ปฏิบัติแม่ผัวตนเองเหมือนเทวดา เครื่องวัดผู้หญิงดีอยู่ตรงที่แม่ผัว ถ้าผู้ใดแม่ผัวด่าเก่งๆแต่ปฏิบัติแม่ผัวได้เหมือนเทวดา ท่านบอกว่ารัตนนารี สัสสุเทวาปฏิปตายัสสาเตชยโตโปโซสุโรโหติทิสัมปติ ปฏิบัติแม่ผัวของเธอเหมือนเทวดา บุตรที่เกิดมาจากแม่ที่แสนดีเช่นนั้น ย่อมเป็นผู้แกล้วกล้าเป็นใหญ่ในทิศ เอทิสาสุภริยาปุตโต รัชชัมปิอนุสาสติ บุตรที่เกิดมาจากภรรยา ที่แสนดีเช่นนั้น แม้ราชสมบัติก็สามารถคุ้มครองไว้ได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ทรงเป็นกำพร้าพ่อตั้งแต่ยังน้อยๆแต่แม่คือสมเด็จย่านั้นประกอบด้วยศีลด้วยธรรมเมธาวินีศีลวตี แม่มีศีลมีธรรม บุตรที่เกิดมาจากแม่ที่ดีจากภรรยาที่ดีแม้ราชสมบัติก็สามารถคุ้มครองไว้ได้50 ปีกาญจนาภิเษกที่ครองราชย์มาเคยมีไหมในราชวงศ์จักรีถึงแม้ท่านจะเป็น มหากษัตริย์เป็นกษัตริย์ตั้งแต่ยังทรงเยาว์วัย แต่ก็สามารถรักษาราชสมบัตินี้ ไว้ได้ถึงยาวนานถึงขนาดนี้และก็บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขเป็นจอมใจของอาณาประชาราษฎร์เพราะเหตุแห่งแม่ แม่นั้นเป็นผู้มีศีลมีธรรม วิญญาณที่ดีก็มาเกิดด้วย พระพุทธเจ้าของเราเมื่อจะมาประสูติในโลกจะลงสู่พระครรภ์ ก็ทรงตรวจมหาวิโลกนะปัญจมหาวิโลกนะดูแม่ซะก่อนว่ามีศีลมีธรรมดีไหม เพราะฉะนั้นญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนั้น มากๆเป็นผู้หญิงเนี่ยอาตมาดีใจนะว่าเราจะได้ปลูกจิตปลูกใจปลูกวิญญาณยุคหนึ่ง ถ้าท่านทั้งหลายตายไป บางท่าน ถ้าเข้าใจโสตปฏิยังคะ ในการปฏิบัติครั้งนี้ อาจจะไม่อยากเกิดเป็นเทวดาเลย อยากจะมาเกิดไวๆบางคนอาจจะคิดในใจว่าโอ้ยขันตายนี่สิมาเกิดเป็นคนไวๆ ขอให้ผู้ขาเป็นผู้ชายเด้อได้มาบวชปฏิบัติธรรมน้ำเพลินน้ำครูบาอาจารย์มีนะบางคนสั่งไว้เลย ตายไปเร็ว อำเภอป่าคาดอำเภอพรเจริญ โยมบางคนโอ้ผู้ขาย่านอายุบ่หอดปีหน้าดอกย่านบ่ได้มา คันผู้ขาตายสิฟ้าวเมื่อเกิดเป็นผู้ชายได้มาบวชน้ำอาจารย์มาปฏิบัติธรรมตายอีหลีซ้ำ ปีนี้จะแจกข้าวหาจะทำบุญหาทุกคนที่ตายปีกายนี้ ในวันสุดท้ายอาตมาสงวนลิขสิทธิ์ จะทำบุญอุทิศให้เพื่อนผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายที่ยังอยู่และตายไปแล้ว เพื่อตนเองจะได้ตายไปตามหลัง